โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองล่าสัตว์กันบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ก็กลางวันเนาะ ไม่มีใครอยู่เลย เล่นคนเดียวไปก่อน ดูซิวันนี้จะได้ตัวอะไรมากินกันบ้างนะครับ ต้องคอยฟังเสียงให้ดีนะเนี่ย ถ้ามีเสียงคำรามหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ยิน ก็จะรู้ว่ามีสัตว์อยู่บริเวณนี้ ต้องคอยกดโฟกัสตลอดเวลา ระหว่างทางก็กินว่านหางจระเข้ไปด้วย เพิ่มไฟเบอร์ฮะ น่าจะช่วยแหละ วิตามิน A 1% แคลเซียมฮะ ได้แคลเซียมตั้ง 15% เนี่ย ไฟเบอร์ 2.3 ได้คาร์บอน ได้คาร์บนะฮะ ก็คือพวกแป้งนะฮะ 5.7 กรัม โอเคนะฮะ กินไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะใช้เวลาย่อยไม่นาน เดี๋ยวพวกตัวนี้จะขึ้นมาเรื่อยๆ เป้าหมายที่เราจะไปนะฮะ จะเป็นตัว tower ที่ไว้ส่องสัตว์นะฮะ บริเวณนี้ แต่ระหว่างทางอาจจะเจอก็ได้นะฮะ ซอมบี้เยอะเลยฮะ บางครั้งหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกนะฮะ เปลืองกระสุน เสียเวลาแล้วด้วย วิธีหนีซอมบี้ฮะ ก็วิ่งอย่างเดียวนะฮะ เจอพุ่มแล้วก็นอนครับ นอนพักให้หายเหนื่อยสักแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ มันจะมองไม่เห็นเรานะฮะ เดี๋ยวรอสตามิน่าเต็มนะครับ แล้วค่อยวิ่งกันต่อ กระสุนเหลือ เก็บไว้ล่าสัตว์ดีกว่า เสียเวลาอย่าไปยิงเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ ลองดูตามพวก ท่อนไม้นะฮะ มันก็จะมีพวกดักแด้แมลงนะฮะ กินได้เหมือนกันครับ จักจั่นนะฮะ ดูซิได้อะไรบ้าง จักจั่นนี่รู้สึกว่าไขมันน้อยนะฮะ จะได้โปรตีนตั้ง 8.1 กรัมเลยนะฮะ ถือว่าดีฮะ เก็บไว้ กินดีครับจักจั่น ถึงแล้วครับ ทาวเวอร์ ส่องสัตว์ โอเค เดี๋ยวเรานั่งรอสักแป๊บ อาจจะมีได้ยินเสียงสัตว์นะฮะ นอนรอเลยแล้วกัน เหมือนได้ยินแล้วนะฮะ เหมือนจะเป็นเสียงลานะฮะ เมื่อกี้ โอเค คราวนี้เราต้องจับทิศทางนะฮะว่า ลามาทางไหนนะฮะ ทางด้านนี้นะฮะ มาแล้วครับ เดี๋ยวลองวัดระยะก่อนนะฮะ 68 เมตร พยายามยิงเข้าหัวนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราตามรอยเลือดได้นะฮะ เดี๋ยวเราตามไปดู การตามรอยฮะ กดโฟกัสนะฮะ โอเค Exam มีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ ถึงปานกลาง ตามไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ รอยเท้าสัตว์นะฮะ เพราะไอตัว Hunter .22 เนี่ย มันไม่สามารถยิงนัดเดียวร่วงเลย ก็เป็นเสน่ห์อาจเจอแล้วฮะ ยังไม่ตายนะฮะ อ้อ ร่วงแล้วครับ โอเค ร่วงแล้วเราก็จะทำการชำแหละไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ หนังสัตว์ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนไปจุดที่เราจะเอารถมารับไปนะฮะ โอเค ไว้แถวนี้แหละฮะ เพราะว่าเรากลับบ้านไปเอารถมาจะได้สังเกตได้ง่ายฮะ หรือไม่อีกทางหนึ่งเราก็ปักธงไว้เลยฮะ ไม่น่าจะมีใครผ่านมาเอาไปนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อครับ หนังสัตว์ทิ้งไว้ เช็คกระสุนครับ มีเสียงอีกแล้วฮะ น่าจะเป็นเสียงแกะนะครับคราวนี้ เจอแล้วครับ แพะนะฮะ ไปครับ ตามรอยครับ เลือดออกเยอะมากนะฮะ น่าจะใกล้ตายแล้ว โอ้ เจอม้าด้วยครับ แต่เราเอาแพะก่อนละกัน โอ้ วันนี้สัตว์ออกมาเยอะจังเลย ผมยังไม่ยิงม้านะฮะ เดี๋ยวม้ามันตื่น เดี๋ยวเราตามแพะไปก่อน อ๋อ ตายแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาม้าต่อเลยครับ ม้ารู้สึกจะเป็นสัตว์ที่ฆ่ายาก อันดับ2นะ อันดับ1น่าจะเป็นหมี แต่หมีก็ทำร้ายเราได้ด้วย เดี๋ยวเรา แพะไปก่อน ไว้ตามทางเลย โอเค มาพักให้เราหายเหนื่อยสักแป๊บนึง เพราะว่าตัวม้าเนี่ยเราต้องตามไกลพอสมควร ใครไม่ เข้าใจหรือไม่ถูกใจในคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องดูนะครับ เพราะตัวนี้เป็นแค่เกมนะครับ ไปครับ อ๋อ เลือดลดนิดเดียวเองครับ ตามรอยแล้วครับ ตามรอยไป มีเสียงแล้วฮะ น่าจะอยู่ใกล้ เหมือนเห็นอยู่ตรงเนินเขานะฮะ เราย่องไปดูดีกว่า ไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวเราเหนื่อยจะตามไม่ทัน เดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บหนึ่ง อ้าวนอนอยู่ฮะ น่าจะร่วงแล้วนะฮะ โอเค น่าจะร่วงแล้ว เดี๋ยวเรานั่งรอกัน หายเหนื่อยก่อน มาไกลมาก เราต้อง เอามากลับไปนะฮะ ไม่งั้นเราออกนอกเส้นทาง เดี๋ยวจะหลงเอา อันนี้ครับ สังเกตว่า severe bleeding นะฮะ เสียเลือดมากนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัดต้นไม้ก่อน โอ้ แถวนี้ซอมบี้เยอะ ไป ซอมบี้น่าจะห่วงม้า ของเรา bleeding C1 ฮะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องพันก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราจะหายเองฮะ แค่แผลถลอกเล็กน้อย ถ้า C2 C3 ขึ้นไปเนี่ย เราต้องควรพันแผลแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเลือดล้นนะฮะ โอเค เราช็อปเลยครับ สำคัญนะครับ มาล่าสัตว์ก็อย่าลืมเอามีดมาด้วย ติดตัวเสมอนะฮะ โอเค ไป เราจะขนม้าไป ยังเส้นสีเหลืองนะฮะ กลับไปบริเวณเก่า
มันหายเหรอวะกูเอา Barrett ยิงนกแล้วตัวมันแตกวะ
ฟอร์ดว่างไหมขับรถมาหามารับพี่หน่อย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
สะพาน
ได้ได้ได้รอแป๊บรอแป๊บ
โอเค
สร้าง shelter ด้วยพี่แดนเราจะได้แบบเกิดใกล้ๆเลยรอบเนี้ยเราไม่พลาด
ให้กูไปด้วยเหรอ
ไปด้วยดิกลับมากลับมา
อ่ะจอดจอดจอด
มันก็มา A0 จริงๆครับ
รู้เยอะไปเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยอยู่หน้าบ้านเลยเหรอ
ผมว่า มัน warp นะ
เฮ้ยม้าขึ้นรถไม่ได้แป๊บนึง
เฮ้ย A4 มา Z4 มันมายังไงอะเมื่อกี้มันบอก A4 alone แล้วก็ Z4 alone เลย วัดไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยขึ้นรถไม่ได้เว้ยแป๊บนึง
มันน้ำหนักเกินแน่เลยพี่
มันรู้บ้านเราด้วยว่ะ
ไม่มันชิ้นใหญ่เกิน
สี่อะ
ไม่
ถามดูดิซิโมอยู่ไหนตอนนี้
อืม
เดี๋ยวไปหาบอกมันแค่นั้นพอ ถามมันเลยพี่แดนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาบอกบอกกับพี่มันตอบนะ ลูกชักหลอนหมดแล้วในข้างทางเนี่ย
ร้อนเลยเนี่ย
เออ จะรอดไหม